ก็กราบสวัสดีครับคุณดูทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกมนะครับอยู่กับกายเหมือนเดิม <laughs> วันนี้ก็อยู่กับกายเอ้ยวันนี้ก็อยู่กับเกมเออเกม Roblox นะครับใน map ไททันนะครับ สงครามไททันของเรานะครับ ในคุณภาพ สอง เค นะครับ สาม ดี ป่ะ น่าจะ สาม ดี อ่ะ เราเลือกเป็นโหมดธรรมดาก่อนนะครับแล้วก็เลือกเป็น เอาชีวิตรอดแล้วกันโอเค เอาชีวิตรอดกับภารกิจอะไรดีทุกคนแต่ผมเลือกเอาชีวิตรอดไปแล้วไม่ทันเลย เฮ้ย เกิดมาเอาชีวิตรอดก็อยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยมสีขาวๆนี่เลยเหรอ เออให้กูทำอะไร ทุกคนมันให้ผมทำอะไรวะ โอ้ไม่ฟาก ให้ผมทำอะไรก่อน รู้สึกว่าจะเป็นเกมดีมีคุณภาพอีกแล้วสิ เฮ้ย เล่นยังไง เอาชีวิตรอดนี่คือกูต้อง <laughs> เดินไปเดินไปเดินมาใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยทุกคนเล่นไงบอกหน่อย เอาชีวิตรอดนะครับตอนนี้ ทำไงอ่ะ เล่นไงออกแล้วกันทุกคนขอออก เรามาเปลี่ยนเอาเป็นทำภารกิจแล้วกันนะทุกคนตะกี้ขอตัดออกแล้วกัน <sighs> นะครับทุกคนเรามาทำเป็นภารกิจครับปักเอาเป็นโหมดปกตินะครับทุกคนโอเค สำเร็จ <coughs> ย้อนกลับกันนะครับเรามาดูในแท็บเมนูเมนูนะครับ โอเคเกมเริ่มแล้วโอ้ my god เกมนินจาที่ยอดนิยม <laughs> มันใช่ไททันจริงไหมวะไททันมันจะมีอีกไททันหนึ่งนะครับทุกคนที่แบบโคตรโคตรสนุกเลยนะ แต่ผมไม่ได้เอามาเล่นไงเดี๋ยวเอาไว้ในคลิปต่อๆไปเนาะเดี๋ยวผมเอามาเล่นให้ดู เราเลือกเป็นภารกิจนะทุกคนอ่ะ ตะกี้เด้งออกจากเกมทุกคนไม่รู้เป็นบ้าอะไรนะ เกมอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะทุกคนเดี๋ยวเล่นเกมไททันอันนั้นให้ดูแล้วกันไททันอันนั้นเล่นโคตรสนุกทุกคน มา พร้อมทุกคนพร้อมที่จะไล่ฟัน กด คิว ทุกคนกด คิว เพื่อ ไปอย่างรวดเร็วแดบ นะครับกดคลิกซ้ายฟันชุ่งชิงฉังชีนะครับกดกระโดดก็กระโดดธรรมดา ปล่อย skill ได้ครับทุกคน ไป let's go โอ้โหนกอินทรีครับ <laughs> โอ้ยปล่อยพลังได้ครับทุกคนโอ้โหมีเชือกด้วยสามารถยึดยึดเกาะกับ สิ่งของได้ทุกคนโห Amazing สุดๆโอ้ ยาฮู โคตรโคตรดีอ่ะ โคตรดีไปเลยทีเดียว โอ้โห มาสิ ไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวมาอุ้ยทุกคนผมเจอไททันข้างหน้าแล้ว <laughs> มาโอ้โหแล้วผมจะไปสู้กับมันไหวไหมเนี่ยเลือดหมดตายซะมั้ง <coughs> มามามาผมฟันเอ้ยมันมุ่งหน้ามาหาผมเอ้ยเออหือโอ้โหเหยียบผมโอ้โหเหยียบเหยียบกู ช่วยผมด้วยโอ้โอ้โอ้ what the hell เอออุ้ยมันเหยียบมันเหยียบผมทุกคนโอ้ผมจะตาย ผมตาย โอ้จะตาย โอ้ รอดมันได้ยังไง รอดมันได้ยังไงก่อน ถามตัวเอง <laughs> ถามตัวเองรอดมันได้ยังไงก่อน เลือดเหลือเท่ากันนิดเดียวเนี่ยทุกคนเหลือเลือดเหลือนิดเดียว โอ้ รอดมาได้ไง โอ้พระแม่เจ้า พระแม่กล้วยถ้วยทอด รอดมันได้ยังไงก่อน อืมเราโหดเหมือนกันนะเนี่ยกาย รอดมาได้ โอ้โหรอดไม่ได้ทุกคนดูเลือดผมก่อนเถอะบอกตรงๆชิปชิปชิปหายแล้วทุกคน เน็ตเกิดอาการขัดข้องทุกคนปิง โอ้เกมแม่งยังจะไม่มีคุณภาพยังจะปิงอีกเหรอ เดี๋ยวเอาไว้ คลิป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 นู้นเนาะเดี๋ยวผมมาเล่นไททันอีก อีกอีกเกมหนึ่งให้ดูแต่ไม่ใช่ในเกมแบบนี้นะอีกแบบหนึ่งไททันที่แบบมีคุณภาพแบบดีๆอ่ะ เออทุกคน รอติดตามรับชมผลงานของผมได้เลย ถามว่าแหลกไหมไม่ค่อยแหลกนะทุกคนฮะ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ไอที่ผมเล่นนั้นน่าจะแหลกอยู่ที่ผมบอกที่ผมจะเล่นให้ทุกคนดูอู้โอ้โหสองตัวลุงผม โอ้โหมึงจะเหยียบโอ้โหมึงก็ก้าวไวเกินโอ้ เค โอ ผมตาย headshot เกินไปเกินไปเดี๋ยวกูตบสมองปิ้น โอ้เกินไปบางที โอ้โหดูดูเพื่อนเล่นดูเพื่อนเล่นทุกคน โคตรโหด โคตรโอ้โหสุดยอดเพื่อน กูเป็นกำลังใจให้ กูเป็นกำลังใจให้นะเพื่อนตั้งใจ สู้ๆ อือหือ เพื่อนเอ้ยผมอยากเหาะอย่างนี้บ้างว่ะแต่อีแต่แต่ที่ map ที่ผมบอกจะเล่นให้ทุกคนดูในคลิปคลิปอีกคลิปหนึ่งนะคือมันเหาะผมเหาะได้เว้ยแต่แบบนี้มันกดเหาะไง มันกดเหาะไม่ได้ ภารกิจล้มเหลวทุกคน เป็นไงล่ะ เน็ตก็ไม่ค่อยจะ เกมแม่งกินเน็ตเยอะด้วยทุกคนก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนเอาไว้ต่อใน เอาไว้ว่างๆนะทุกคนเดี๋ยวผมกลับมาเล่นเกมไททันให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ เออแต่เป็นอีก map หนึ่งไม่ใช่ map นี้แน่นอน <laughs> map นี้ไม่ไหวทุกคน เออเป็นแค่เอาดูแค่ใครใครขำปะ <laughs> ขออภัยครับทุกคน ทำให้ทุกคนเสียใจครับทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ see you ทุกคนเจอกันคลิปหน้าจุ๊บจุ๊บ